สวัสดีค่ะแม่ใหญ่ใหม่ เจ โอ วัน Official ค่ะ พี่น้อง พ้อของดีแล้ว นี่ค่ะทุกคน หน่อไม้หน่อไม้ เอาไว้อีกจากอาทิตย์เขาค่อยมา ตัดไปแกงค่ะ สามนอค่ะสามนอพี่น้อง เดี๋ยวเราจะไปเอามะม่วงไปทำมะม่วงหนึบหนึบหนับนะคะ ทุกคน อันนี้บักม่วงได้แล้วเต็มกระตาแล้วไปเอากระตาก่อนค่ะพี่น้อง พี่น้องเบิงฟ้ามืดตึ๊บค่ะ ทุกคน ฟ้ามืดตึ๊บเลยอันออกมาวังเที่ยงหันอยู่บ่ได้ค่ะพี่น้องฮ้อนหลาย อยู่บ่ได้เด็กขับ กลับเข้าไปบ้าน เดี๋ยวไปเก็บบักม่วงกันก่อนค่ะ มะม่วงแก้วขมิ้น เอาไปเฮ็ดมะม่วงหนึบหนับค่ะพี่น้องโมเมนต์สุกเบิดก้อนและตีสิเฮ็ดได้บ่นอ เดี๋ยวเราไปเช็คพร้อมกันค่ะทุกคน มะม่วงหนึบหนับทำไปรอบนึงแล้วค่ะ วันนี้ก็จะได้สองแดดแล้วค่ะ วันนี้แดดที่สามวันนี้แดดที่สามแดดที่สามก็เก็บนะคะ เก็บ พุ่นโอ้ยสุกนี่จากแล้วสิหันได้เฮ็ดบ่พี่น้องมาดพี่แม่อ่อนซ้อนบ่นะอ่อนซ้อนน้ำข่อยบ่พี่น้อง ดกอีหลีเด้ปืดนี่ ฝีมือ ฝีมือปลูกไว้ สุดยอดสุดยอด หอยหยาบยางเป็นตาภาคภูมิใจกับข่อยบ่พี่น้อง เรามาเก็บมะม่วงกันค่ะ ไปเฮ็ดมะม่วงเนึบนับค่ะพี่น้อง เก็บมะม่วงกัน เก็บเสร็จยังค่อยมาตัดแต่งกิ่งใหม่ค่ะพี่น้อง ทันบ่น้อพี่น้องเบิงฟ้ามืดครึ้มเลยนะคะ ฟ้ามืดครึ้มเลยต้องรีบ ต้องฟ้าวเก็บฟ้าวเก็บก่อนอันก่อนที่ฝนจะมาค่ะทุกคน ก่อนฝนจะมา ห้องบึมบึมแล้ว เอาทันบ่ สิเฮ็ดมะม่วงหนึบหนับไว้ไว้ฝากพ่อดองเกาหลีค่ะ เดี๋ยวลูกเขยเกาหลีจะมาเดือนตุลานะคะ เดือนตุลาก็จะทำมะม่วงใส่ช่องฟรีซไว้ค่ะ เอาเก็บไว้ในช่องฟรีซแล้วก็ เดือนตุลา ปาร์คโฮชานมาเราก็จะฝากนะคะ จะฝาก ฝากไปให้พ่อดองค่ะ พอเก็บพอเก็บบักม่วงหงไข่เธออยู่ ต้นนุ่นบ่แม่นไงสุกล้นนี่จากหมดแล้วบ่ เอาแล้วเอาแล้วห้องแล้ว ฝนร้องแล้วนะคะ ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว นี่ค่ะทุกคน เอ้ย มะม่วงดีใจค่ะดีใจผลงานเขาเองดีใจมากเลย ได้ไหม บ่ได้ พี่น้องไปไปไปดูมะม่วงหงไข่เธอค่ะ ป๊าดล้นไปหลายหมากแล้วพี่น้อง ล้นไปหลายหมากแล้ว สีไหม พี่น้องสีสวยมากเลย นี่ค่ะเขาเอิ้นมะม่วงหงไข่เธอค่ะทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวดูลูกตรงนี้นะคะทุกคน นี่ไหม ลูกใหญ่นี่ไหม ลูกเมื่อกี้เราไม่ได้ห่อค่ะ อันนี้ลูกสีม่วง นี่ค่ะ ด้านนี้เขียวอยู่ นี่ค่ะทุกคน สีม่วงสวยงามเลย เก็บแล้วเก็บแล้วลูกนี้เก็บแล้ว อันนี้ ยังติดสีเขียวอยู่ค่ะ พี่น้อง สวยงามค่ะ ฝนตกปล่อยๆแล้ว พี่น้องฝนตกปล่อยๆแล้ว เบิ่งหมากสีสวยๆถืกใจแม่ใหญ่ใหม่คัก นี่ไหมคะพี่น้องเป็นสีม่วง สุกมากๆก็จะเป็นสีแดงค่ะ โอ้ยกล้วย เบิ่งพี่น้องกล้วยข่อย หล่นอยู่นี่ เอาให้ไก่ตัว เอาไปบ่ได้ดอกบ่ได้เอามีดมา นี่แหม ฝนตกแล้วลูกสาวเอิ้นแล้วไปค่ะพี่น้องโอ้ยเบิ่งปลา ปลาซิวพี่น้องปลาซิว ฝนตกแล้วฝนตกแล้ว โอ้โอ้ โอ้ มาแล้วลงเม็ดแล้ว ลูกสาวเอิ้นแล้วลูกสาวไปซื้อกับข้าวตลาด ฝนตก ขี่รถลงมารับแม่หน่อย ขับรถลงมารับแม่หน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวแม่ขึ้นไปก็ได้แป๊บนึงแป๊บนึง ฝนตก บรรยากาศฟินฟินฝากพี่น้องกัน โอเคโอเคเดี๋ยวขึ้นไป เดี๋ยวแม่ขึ้นไปเดี๋ยวแม่ขึ้นไป ฝนตกพี่น้องฝนตก ฝนตกค่ะกลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้ว ฮอดบ้านแล้วค่ะทุกคนฝนตกฝนตกฝนตก ฮอดบ้านแล้วเปียกเบิดข่อยแม่พี่น้อง เปียกหมดเลยนะคะฝนตก โชคดีมีความสุขทุกท่านเด้อจ้าเด้อ อันฝากคลิปแม่ใหญ่ใหม่เจโอวัด Official เด้อเด้อจ้า ขอให้ร่ำรวยโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรง เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ